สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ BKK Motorcycle Channel นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับฝนตกหนักทุกวันแล้วมีพายุเข้ามา เราก็จะพบเจอข่าวหลายอย่างที่แจ้งว่ามีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ครับสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องขี่ผ่านสภาวะที่มีน้ำท่วมขัง มีน้ำท่วมสูง แต่เราต้องเดินทางต่อไป คราวนี้เราจะทำยังไงครับ มันมีวิธีขี่ที่ถูกต้องที่หลาย ๆ คนอาจจะยังทำผิดอยู่ ฉะนั้นน่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าวิธีขี่ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นปลอดภัยทั้งตัวรถและตัวคนขี่ต้องทำยังไงครับ ครับในส่วนของวิธีการขับขี่อย่างแรกนะครับ ที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูก็คือวิธีการขับขี่ที่ผิดนะครับ วิธีการขับขี่ที่ผิดคือเราใช้ความเร็วที่ค่อนข้างมากเกินไปในการขี่ลุยจุดที่น้ำท่วมขัง สิ่งที่เราจะเจอเมื่อเราขับขี่ความเร็วสูงในจุดที่น้ำท่วมขังนะครับ น้ำอ่ะจะฉีกออกสูงมาก และน้ำจะกระจายไปหมด ข้อเสียกับตัวรถก็คือมีโอกาสสูงมากที่น้ำจะเข้าไปในหม้อกรองอากาศ แล้วถ้ากรองอากาศคุณนะครับ เปียกจนชื้นแล้วน้ำไหลเข้าไปในเครื่องยนต์ ปัญหาเครื่องยนต์คุณก็จะตามมา มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากในการซ่อมแซม อย่างที่สองที่เกี่ยวกับตัวขับผู้ขับขี่ หรือถ้ามีคนซ้อนด้วยนะครับ ก็คือรถจะล้ม รถจะล้มเกิดจากอะไร รถจะล้มเกิดจากอาการไฮโดรเพลนิ่ง ก็คือล้อหน้าไม่ยึดเกาะกับพื้นถนนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ล้อหน้ากำลังสะเทินน้ำอยู่ พอสะเทินน้ำล้อหน้าลอยจากพื้นแล้ว มีโอกาสที่จะล้มซ้ายหรือขวาได้ตลอดเวลา อย่างที่เคยเห็นในคลิปต่างประเทศ หรือว่าเคยเห็นคลิปที่มีคนล้มเวลาขี่ลุยฝนแล้วขี่ด้วยความเร็วนะครับ อยู่ดีเขาก็จะล้อหน้าพับแล้วก็สไลด์ไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ค่อนข้างเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่เวลาเจอสถานการณ์น้ำท่วมขังหรือฝนตกหนักครับ ในส่วนการขับขี่ที่ถูกต้องนะครับ เวลาเจอน้ำขังหรือว่าเจอในสภาวะฝนตกหนักนะครับ อย่างแรกที่เราควรทำก็คือเราลดความเร็วลงครับ อยู่ในความเร็วที่ปลอดภัย แล้วพยายามเคลื่อนตัวผ่านน้ำโดยการขี่รถให้เคลื่อนไปช้าๆผ่านน้ำให้ให้ให้น้ำมันแหวก ให้หน้าที่ของดอกยางค่อยๆรีดน้ำออกจากจากจากตัวยางกับพื้นนะครับ เพื่อให้มีเกิดแรงยึดเกาะที่สูงที่สุด และป้องกันน้ำสาดกระจายเข้ามา และมีโอกาสเข้ามาในหม้อกรองอากาศครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ผมแนะนำว่าถ้าเจอน้ำขังแล้วมันไม่ได้สูงมากเกินไป เราควรจะไปด้วยวิธีแบบนี้ครับจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดทั้งกับตัวรถและกับตัวคนครับ ทางนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม ที่อยากจะถามเข้ามาสามารถคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ฝากรบกวนกด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่วันนี้ผมนำเสนอ ก็อยากให้ทุกคนลองปรับนำไปใช้แล้วไปทดลองดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนออ่ะมันใช้ได้จริงไหม เราวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับผม